สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 26 ธันวาคม 2566 นะครับ พา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางมาหาปู่ 578 นะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ มาให้ปู่เน้น ให้ปู่ย้ำให้ งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 งวดที่ผ่านมานะครับ 85 นะครับ 7557 นะครับ แตกบนล่างนะครับ เอากับปู่ว่าฝันดีอยู่พี่น้องนะครับ เขามาหาปู่ไปฟังนำกัน เขาไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับผม ว่าปู่ฝันว่าจังใด ปู่จะเน้นให้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับผม ก็มีพี่สาวนะครับ จากเมืองนอกนะครับ เพิ่นฝากปัจจัยมาถวายปู่นำนะครับท่านผู้ชม เอาเข้าไปฟังไปชมนำกันครับ กราบนมัสการครับปู่
เออ เจริญพร
ครับ เอาพี่สาวจากเมืองนอกปู่ ฝากปัจจัยมาถวายปู่ทำบุญนำปู่
ร่ำรวยๆ เด้อ
ครับผม เอาสาธุเด้อครับผม ยกมือสาธุเอานะครับ
มาจังสี่เนาะบาดนี้เนาะ
ครับ อันไหนปู่
คือมาจังสี่เนาะบาดเนาะ
โอ้ ขันน้ำมนต์ อันนี้เพิ่นส่งมาให้ปู่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นส่งมาให้เนาะปู่เนาะ
ขันน้ำมนต์
ปาดปู่ 05 ไหม อันนี้เป็นไงนี่ 393 บ่ หรือ 383
จัง 36 นี่
อันหนึงเพื่อหาเด้
หาเที่ยงกันลงช่องหา
50 ติปู่
05
อันนี้เลขขันน้ำมนต์
เอาเลข 3 ก็มีสองตัว
อันนี้เลขใด เลข 6
ว่ามันเลข 3 เด้
ย่านแต่ 9 เป็น 6
อันนี้ 6
อันนี้ 6
มันจะหนึ่งกับ 9
ย่านแต่ 9 เป็น 6
ครับ
ค่ะ
เอาปู่สรุปให้แน่ปู่ สรุปชุดบนล่างนะครับ
50 งามเนาะ
โอ้ ขันน้ำมนต์ท่านผู้ชม ปู่ ไอ้อันนี้ไหมนะครับ นี่ เอาท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เพิ่งส่งมาให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ส่งมาเมื่อกี้นี่ครับ ปู่โทรหาเพิ่น หรือเพิ่นโทรมาหาปู่บุครับผมนะ เพิ่นก็ส่งมาให้นะครับ ขันน้ำมนต์ โอ้ 05 เห็นชัดเลยพี่น้อง สรุปบนล่าง วิ่งหาเด้อพี่น้องเด้อ 51 56 55 57
นี่แหละ มีเท่านี้
มี 57 พร้อมบ่ปู่
ตัวเก่านี่ละ
ตัวเก่า
บ่เอาดอกเลขดังเขา
ครับ
บ่ลง คันไปเอาเลขเขามาลงบ่ได้
ครับ
ของไผของมัน สูตร
ครับปู่ สูตรไผสูตรมัน
มีเท่านี้ล่ะ
ครับ
บนล่างไปเลยนี่
ครับผม
อย่าเริ่มนี่
ฉายาปูบ่ปู
<laughs> ออกดีดีออกดีแท้
ครับ 30
30
เอาปูขันน้ำมนต์เนี่ยปูตัดให้ตัวใดขันน้ำมนต์นะ
คันเลขเบิ้ลนะ คันเลขเบิ้ลนะ
88 บ่ปู
88 คันไปคือไปตารางเด้อ
88นี่บ่
เพราะเลขเด่นบน5ที่
ครับ
2 บวก 2เป็น4กับ5
ครับ มาสี่
4 บวก 6ได้0กับ1
ครับมาหนึ่ง
9กับ0 9กับ1บวกกันก็ได้0กับ1
ครับมาศูนย์
9กับ0บวกกันได้9กับ0
ครับมาศูนย์มาเก้า
0กับ7บวกกันได้7กับ8
ครับมาเจ็ด มาเจ็ดทั้งสองอันไหนนะปูเนาะ
7กับ 7บวกกันได้14กับ4กับ5 4บ่มี
ไอ้สี่กับห้า
เหลือ5ตัวเดียว
เหลือห้าตัวเดียว เหลือเด่นห้าตัวเดียว
5 บน
ครับ
วิ่งเลย5ตัวเดียว
วิ่งห้าตัวเดียว
สิไปซื้อติด8ก็บ่ได้เด้
ครับต้องติดหา
8มันไปคือเอาตารางนู่น
ปูขันน้ำมนต์นี่เขียนให้นะตัดตัวใดนี่ขันน้ำมนต์นี่
ขันน้ำมนต์เนี่ยเรียกขันน้ำมนต์มันสิมีอยู่
เพิ่นเบิ่งดูปูเพิ่นตัดตัวเลขมาให้บ่เพิ่นตัดมาให้นำบ่
เลข3มันคือหลายตัวแถวบ้านนี้ ขันน้ำมนต์มันสิมีอยู่
ปูใส่ใส่อีกใบไหมปูขันน้ำมนต์ ให้ปูเขียนใส่ใบไหม นี่ครับโอ้50เห็นชัด อันนี้เพิ่นส่งมาให้ปูเด้อพี่น้องเด้อ ขันน้ำมนต์ FC เพิ่นส่งมาให้ นะครับผม
สุเทียมันออกสีคนละสีเด้
ครับ
ยังสงสัยอยู่ว่าแม่นหม่องเดียวบ่
บอปู
เดี๋ยว ยังสงสัยอยู่
ครับ
สุเทียมันจะบ่เป็นสีนี้เด้
ผู้เทือนเป็นสีเหลือง
ครับ
มันมีแต่
อันนี้เป็นคนละมอง
คนละหม่องสองอาจารย์
IF ปูวาท่านผู้ชมเดี๋ยวจังรอนะครับผู้ใดมักชุดนี้แคปไปก่อน นะครับ
ให้ FC แคบเอา
ตัวนั้นจะมามือน
มันคนละหม่อง
<laughs> เดี๋ยวจังรอนะครับอันนี้เปิ้นส่งไม่ <coughs> ส่งไม่ปูท่านผู้ชม นะครับ ฝันมาปู
มันกับฝันเห็นพระซุ่มเก่านั่นละ
ครับ
มายืนเยี่ยมกันดีแล้วพระสองรูปน่ะ
ครับ แล้วฝันจังไดอีกฝันได้อีก
ฝันกันแต่ลายมือแล้ว
ครับ
มันจะเอาเลขตัวเก่ามากมาจากละพระสองรูปคือเก่ามายืนเทียงกัน
ครับผม
มันจะบ่เอาเลขตัวเก่าบ่เถอะหรอก
ครับ
เมื่อที่มันเดี๋ยว77นี่ออก27นี่ล่ะ ฝันน่ะ
เอาคือว่าฝันบอกผมว่าฝันได้จับยัง ปู
มันบ่ เป็นฝัน คือเก่าตะกี้ฝันเก็บเห็ด
ครับ
เก็บเห็ดก็76
ฝันมายังกับปู
ก็เลยให้นี่เด็
จับปลาสองตัว
ปลาสองตัวเข้ามาขังไว้ในถังน่ะ
ครับ
ปลานิ่นใหญ่
ครับ
ดิ้นบัวบัวอยู่
อืม ครับ
7 8 9 0 1 2 3 4 5
ครับ
ปลาสองตัว ขันไปเล่นเนี่ยเล่นตารางเด้อ8น่ะ
อันนี้ล่าง
มันมีท่านี้ละเลขล่างสองหาง
ครับแค่นี้
นี่เลขบน
ครับ เอาท่านผู้ชมนะครับขันน้ำมนต์ปูว่าชุดนี้ ชุดนี้เพิ่นส่งมาให้เป็นคนละหมองเด้อพี่น้องเด้อนะครับหาผู้ใดมักเพิ่นว่าเขาดีขึ้นกันนะครับลองจับเอา363 05นี่ไหมครับชัด นะปูว่าเดี๋ยวจังรอนะเพื่อชุด ที่เดิมเพิ่นส่งมาให้แต่ว่านี่เพิ่นส่งมาให้เป็น คนละที่คนละมองกันนะครับขันน้ำมนต์ นะครับอันนี้แคปหน้าจอเอาท่านผู้ชม นะครับก็โอ้05งามเห็นชัดพี่น้อง เน้นให้ซ้ำนี่บ่ปู
ซ้ำนี่ไม่ซ้ำนี่
ครับสรุปบนล่างหา
เอาเลยติดหาละ
ติดหาเลย
เนี่ย
ครับเอาเลย72ประเด็นเราบ่ปู72
ฮะ
72
เยียบล่ะ บ่ออก
บ่ออก
เนอะสี่กับบ่ออก
72บ่ออก
บ่ออก
ตัดออกเลยมา72เนี่ย
ลักสี่ก็ตัดเบิดทั้งบนทั้งล่าง
ครับผมโอ้
จ้อยเลขดังก็บ่ออก
สี่บ่มีเห็นบ่งวดนี่
บ่มีทั้งบนทั้งล่างเลยเหรอ
สี่ไม่มี เอา ท่านผู้ชม มีแต่หามันมาปู
หานี่มันสิยั่งมันสิเอาไว้ตัวหนึงเลขบน5757มันสิเอาไว้ตัวหนึงเจ็ดนี่72บ่ได้
อืม
ขันออกตัวเก้าเนี่ยง่ายตึมเลย
ปู
มีแต่ปูผู้เดียว
แต่ว่าสี่นี่เด่นเห็นดิ
เด่นก็สร้างปูบ่เอาปูตัดถิ่มเบิดหลัง
<laughs> เพราะว่าปู7 บวก 7ได้4กับ5เด้
เสียกับหา บ่มีหีบตัดถิ่มแล้ว
สี่บ่มี
ตัดตัดคือตัด
มาแต่หา
นี่
โอ้
นี่มันจะเข้าเลยย่ามันเข้าลอยมาไล่
เขานี่เห็นมาปู
เนี่ย
ร้อยมาลัย61 61บ่มีบ่61
บ่ได้61บ่ได้
61ไม่ได้ท่านผู้ชม
บ่ได้ถ้า FC มากกันเอาผู้ให้จังซี่แล้วนี่165 3ตัว
ครับ
มาขันกับ785
เอาเขียนสามตัวให้น้ำเนี่ยปู สามตัวนี่ใส่ข้างคางนี่ปู นี่ปูเขียนใส่นี่นี่ครับผม เอา
เผลอๆทำมันมาสามตัว
ครับ
1 6
แล้วปูเขียนแซงขางยังไงนี่ปู
ฮะ
เขียนใส่ขางตัวยังไงเลย
นั่นก็
เขียนใส่ข้างนี่ปู ตัวยังไง 165 ครับผม หางเดียว
หางเดียว
ครับ เอาหางเดียวท่านผู้ชมนะครับ ปูว่า 4 ไม่มานะพี่น้อง แต่ว่าตามสูตรปูนี่เอาหลักร้อยบวกหลักหน่วยนะครับ
บ่มีหรอก
7 บวก 7 ได้ 4 นับไปอีกหนึ่ง 4 กับ 5 จะเด่น 4 กับ 5 นี่
6 กับ 6 เป็น 12 1 กับ 1 เป็น 2 0 0 7 กับ 7 เป็น 14 7 กับ
ครับ
7 เป็น 14 อีกบัด
4 บ่มา
บ่มี
ครับผม
ได้ 4 ได้ 5 จังได้ก็ 5 เลขนั่น
ครับ เอาจังไหนปู อันนี้ไอ้ 2 บวกยัง
อันนี้ผิดเนี่ย มันผิดเนี่ย 2 กับ 2 เป็น 4 ออก 46 ผิด มีงวดนี้ล่ะมันผิดนะ
บาดนี้ 6 เด้บาดนี้ 6 เด้ปู 6 บวกหยัง 6 บวก 6 เป็น 2 ปู 6 บวก 6 เป็น 2 บ่มี
บ่มี 2
1 บวก 1
บ่มี 2
บ่มี 2 0 บวก 0
บ่มี 0
เอานี่เด้ปู มี
ไปหลักร้อย
ครับผม
บ่ถือไปซื้อติดจังซี่ก็บ่ได้
ครับ
ที่ไปซื้อ มันอยู่หลักร้อยเด้
7 บวก 7 เป็น 4 บ่มี อันนี้ก็ 7 บวก 7 อีก
14 อีกบัดนี้
4 ไม่มี เอาแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ สรุปนะครับ วิ่งบนล่าง 5 เม็ดเดียวท่านผู้ชม 3 ตัว 165 เอาแคนๆ ไปโลด 2 ตัว 15 56 55 57 ปูว่า 61 บ่มานำกัน ล่าง ปูฝันว่าได้จับปลา ได้จับปลาบ่ปู
จับปลาสองตัว
จับปลาสองตัว
เอาขังไว้ในถัง
ครับ
ปลาสองตัว คำว่าเป็น 88 ก็เป็น
88 82 เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอ กราบขอบคุณขอบคุณปู ครับ สาธุพี่น้อง
ถ้าเอฟซีอยากวิ่งนะ
ครับ
วิ่งบนนี่ 5
ครับ
วิ่งล่าง 8
ครับปู
มีเท่านั้นเหรอ
สาธุครับ สวัสดีครับ
สาธุครับ